สวัสดีค่ะเด็กๆ ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 คุณครูมีกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะประกอบเพลงทำในช่วงวันหยุดเรียนนะคะ ชื่อเพลง สวัสดีตะวัน เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ Are you ready? Yes. Are you ready? Yes. เรามาเริ่มกันเลยค่ะ
สวัสดีตะวัน สวัสดีโลกลา สวัสดีต้นไม้ และนกในนภา สวัสดีภูเขา ปลาน้อยในธารา สวัสดีคุณครู เพื่อนยาและฉันเอง สวัสดีตะวัน สวัสดีโลกลา สวัสดีต้นไม้ และนกในนภา สวัสดีภูเขา ปลาน้อยในธารา สวัสดีคุณครู เพื่อนยาและฉันเอง สวัสดีตะวัน สวัสดีโลกลา สวัสดีต้นไม้ และนกในนภา สวัสดีภูเขา ปลาน้อยในธารา สวัสดีคุณครู เพื่อนยาและฉันเอง สวัสดีคุณครู เพื่อนยาและฉันเอง
บ๊ายบายค่ะเด็กๆ ไว้เจอกับคุณครูคลิปต่อไปนะคะ